ตอนนี้นะครับเราเปิดรับลูกฟาร์มนะลูกฟาร์มก็คือเป็น contract farming นะครับเข้าร่วมโครงการนี้นะครับ 2,500 ได้อะไรบ้าง ท่านจะได้แม่พันธุ์เนี่ย25 ตัวเลย พร้อมกับสัญญารับซื้อหอยคืนนะครับจากสวนเกษตรนานาพันธุ์โดยตรงท่านผู้ชม ท่านใดที่กำลังมองหาสินค้าทางการเกษตร หรือว่าอยากจะทำการเกษตรอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเพื่อที่จะสร้างเงินสร้างรายได้นะครับบางคนเนี่ยอยู่บ้านนะครับเป็นแม่บ้าน บางคนก็อยากที่จะหารายได้เพิ่มนะครับโดยที่ไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องใช้แรงเยอะไม่ต้องไปตากแดดลุยป่าลุยโคลนอะไรนะอยู่ข้างบ้านเนี่ยบ่ออ่างผสมปูนอ่างพลาสติกก็ได้เป็นผ้าพลาสติกมาปูทำเป็นบ่อสำเร็จรูปกระชังบกก็ได้แล้วผมบอกเลยว่าก่อนอื่นเลี้ยงกินนี่แหละให้มันสะใจเพราะอะไรมันอร่อยมันอร่อยจริงหรือเปล่าได้ทุกแบบได้ทุกอย่างเลยหอยขมยักษ์รัตนะเนี่ยมันมาแน่นอนท่านผู้ชมเป็นศาสตร์เศรษฐกิจที่สร้างรายได้สร้างเงินให้เกษตรกรแน่นอนนะครับนี่แหละหอยขมยักษ์รัตนะเจริญเติบโตได้เร็วจริงๆออกลูกได้เยอะแยะเลยวันนี้เราก็จะเก็บลูกชุดนี้นะครับเนี่ยมหาศาลนะครับเนี่ยแหละผมอยากให้ท่านเอาลองไปผลิตดูผลิตลูกพันธุ์ดูนะครับแล้วก็แบ่งจำหน่ายแถวบ้านท่านนะครับมันก็พอที่จะสร้างรายได้ให้ท่านได้ดีนะที่แน่ๆมันเป็นหอยขมยักษ์รัตนะของแท้ๆ 100% จากฟาร์มต้นตำรับแบบนี้เลยนะครับอันนี้ก็เลยอยากจะ มาแนะนำให้ท่านนะ